ボロケンシンハンターさん僕考えたんだ森人とガーディアンのことガーディアンは流入に縛られて眉の中で眠っていたけどそれは森人とも同じなんだって森人は千年前の使命を 今も守り続けているそしてその日々をアルシュベルドが壊したあいつは自分の力で外に出たそして食べることを覚えた作られた命を乗り越えて普通の生き物になろうとしたんだ <laughs> 僕も外でいろんなものを見た砂原を見た森を見た人は命を見た アルシュベルドと同じだあいつが壊したのは森人たちの鎖だったんだきっとそうだよ周りの様子おかしくない เดี๋ยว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 เอ้าเอ๊ะเอ๊ะอืมเอ๊ะเอ๊ะอ๋อมันคือกาชาเหรออาสนุกกูแหละ สต่มอนถูกแช่แข็งว่ะแถวนี้อัพเพดของได้หรืออะไรยังไงวะโออ่าก,ก,ก,กดนี่มาอ๋ออัพเกรดโอ้เชียระบบเกลือเอาเข้มออกวิ なうそうだ <laughs> ううそれはアルシュベルドは気づかれた生態系を壊す存在になってしまったんだよだから止めないとでも待って待ってよなだ僕だってあの日のことは悔しいよ 今も苦しくてたまらないでもやっと逃げるんだって自分で決めて生きる力を取り戻したんだよ ันควบคุมตัวเองไม่ได้อุ้ยสุ่มกาชาได้แก้วสนุกว่า <c oughs> โอ้ชิบหาแล้วพี่ผมเข้าสู่ด่านมืแล้วเรียบร้อย, <c oughs> จย,ยใจเย็นเนชาตุมัลกอน เอานะนาตาเราเก่งมากเลยนะเว้ย<า>หืมโลมาน้องชาย ้ี่ตรงตลางสนุกคาชาเนะี่ยเอาเลยเต็มที่แล้วมันแบบมันสูงแบบทุกมันเป็นเกียร์แบดเนี่ะจริงอะแล,าาแล้วเราสามารถแล้วเราสามารถแบบเออพัตอมได้แบบเออเราเอายิ่งผสมนี่นะเออได้อะไรเอออะไรเงี้ยสนุกว่ะแต่ดีไซน์เนะี ะโกนทำเหี้ยอะไรละ่ะเอาโอ้สู้กันที่แคบเวอร์เจได้มันไม่สุ่มโมเดลให้โมเดลไม่คูเรศมาก เฮ้ยเฮ้ยเกิกะเกิเกะไม่ใช่ในเบต้ากูแค่ยังไม่เคยสู้กับมึงแค่นั้นแหละนอง อ <c oughs> ไปเอาอะไรมาเล่นละนันสวิทแอร์เอาวุธหลังผมแต่ฮารโวโอ้กับบอดล้วนี่ของมัน อีกซ้ายมีแพ้จะไปสุดสวิตเอ็กเอร์ชั่นใหม่ละมันทำอะไรมันจะกินซีเกติ่อทาแดดไม่องแดกแดกทำไมได้กินแล้วป่ะนั่น พัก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 วุ้เอาหล่นปูเนี่ยแหละไม่ใช่ใครมันก็หล่นเหมือนกันพี่อะปิดช็อตปิดช็อต แผลตรงไหนวะเออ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 เกินเกินแปรนะว้วโอ้ยชิบายแล้วาระชิบายะชิบาชิบายแอ้วนี้บอลลูนอันนี้บอลลู ดูมันเล่นดูมันเล่นเฮ้ยปเฮ้ยเด็กเฮียนี่มานนี่ดิ เมืเอ่อกี้ดเรื่อไอ้กูฮึ่ <c oughs> เเดีว่ะเอ้ยเือคนได้เจมได้ยินนะเมื่อกี้ กาเดียนบัตรเราจับมันได้ปะวะอัพเพลหรือไม่ได้ปะมันบอให้เสรย mở tùm ôi đồn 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 nimpat ตรงไหนของโลกไปนี่อ๋อยู่นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ไม่ไ้จริงแล้ววะทำอาวุธมันแปในกาดีอัน่าดสวยภาวนาให้อเวุลที่ตายจากไปกลายเป็นอาวุธกูซะ

なんだろうここには竜頭があるということでしたよね。アルシュベルドが随所に現れたのも強い属性の力を得るためのようでしたしエネルギーの根源を目指した。食を覚えたとしてもそれがガーディアンの本能です。今となってはもうわかりませんが竜頭とエネルギーか。言ってみればこの地域特有の。 生態系の根ですよ、ねうん、僕、リュートに行きたい。アルシュベルドが何を求めてここに来たのか、最後まで見たいんだ。<laughs> 道を探そう。はい。 สายอาวุธแม่งก็ไม่ค่อยสวยนะแต่สแต็กไม่ยังโหดเลยเอานะเดี๋ยวเราก็รอต่อเลเยอร์อาวุธมาแอดเม้นน่ะดินั่นแหละให้กูสู้ต่อเลยปะเนี่ย

เจอบอสอันนี้เสร็จแล้วก็จบโลแ้แงเลยปะนล้นเนื้อเรื่องอะยังใช่ไหมก,ก็ไปต่อไฮแง้ไงก็เนื้อเรื่องก็จบเลยอ๋อคือตีบ,ตตบอสอันนี้เสร็จเนื้อเรื่องทุกอย่างเสร็จจบขึ้นเครดิตเคลียร์แล้วก,วก็เราก็ไปฟา,าร์มไฮแงเล่นๆต่อใช่โอเค コノチニキルアライルモノニエキオスレデションデュートメルホーホーシェイテクサイノタのペンダントだ。我々森人はエネルギーに精通すると同時にそれを打ち消す物質も扱っている。 あのペンダントは打ち消す力を極限まで凝縮した塊だ。あなたの父はいざという時に。竜頭を止める役割を担っていたのだ。そういうもの。は,はいはいはい。<laughs> そのペンダントは君がお父上から受け継いだものだ君はどうしたい僕は僕はそいつが解き放たれたらこの地は終わりだ竜頭とガーディアンを最もご存知なのは森人ですどうすべきですか 無理だソなラはいざ知らず今の私たちは何も知らぬボンプだ見守るだけだったものが決めていいはずがないそれでも決めなくては 私は多くの人々が生き残る道を選ぶ時はない流刀を止めよう待ってよ一度調査に行かせてよそうじゃないと何とも言えないよもったいなくねえか多分もう誰も作れない代物だぞお前だって近畿級モンスターの被害を見ているだろうああなってからでは遅いじゃあ構造を理解してからだその後に止めりゃいい簡単だ そんなに簡単ではありません生き物たちの基盤が崩れるんです人の人並みを全部捨てろというに等しいだが死ぬよりマシなんじゃ分かっていますですが比べられることではないんですそもそもさこんなに大事なことを勝手に決めていいの私らここの人間じゃないんだよしかし一刻を争う事態だ全ては私が席を追う オークを救えるなら本望だ。私はアンペ僕がやります。<laughs> 僕がリュウトを止めます。なたこれは父の形見です。僕の役目なんだ。君は強い。 できるか。あとは任せてほしい。私たちが行きます。それでいいよね。うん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 。でで行け必要な時は呼んでくれ。待っている。 Yeah tung. Nào to, ông chỉ san, ở đây Nhưng... thế là mà thế thế. Nhưng mà, แหมพอตัวแต่ผมก็เลือกคนนะยาย <laughs> มีแล้วบุรุดเนื้อเปลือยแล้วพี่อ่ะ <laughs> โอ้ยอยู่ดีเรื่องก็ตึง,งที่แบบที่มาเป็นเซโนตัวตัวเล็กๆใช่ปะวะอันนั้นเล็กเหรอวะเยียก็ไม่เล็กเดี๋ะว่าเดี๋ยวๆน่าจะชนชะอยู่ฮาฮา มาถึงแม่งเห่าพอดี